วันนี้เราจะเจาะลึกลงไปในจุดยุทธศาสตร์สำคัญและเป็นจุดแข็งของมาเลเซียนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเที่ยงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะครับว่าเมืองใหญ่ๆโตอย่างเช่นกัวลาลัมเปอร์นั้นจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีประชาชนชาวมุสลิมนั้นมากเป็นอันดับที่2ของกลุ่มอาเซียนก็ทำให้ รัฐบาลของมาเลเซียนั้นตั้งเป้าว่านี่คือศูนย์กลางทางการเงินของอิสลามทั่วโลกโดยจะมีการเชื่อมโยงกันทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียและไปที่ตะวันออกกลางนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ามาตรการที่รัฐบาลของมาเลเซียนั้นพยายามที่จะปรับขยับทั้งหมดนั้นคืออะไรบ้างเช่นขยายเพดานการถือครองหุ้นของนักลงทุนต่างชาติในสถาบันการเงินซึ่งปัจจุบันกำหนดไว้ว่าไม่เกิน 30% ให้สูงขึ้นเลยครับส่วนประเด็นที่2ก็คือให้ใบอนุญาตในการที่จะเปิดประเภทธุรกิจต่างๆเนี่ยนะครับให้เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายก็คือว่าตลาดเงินในมาเลเซียนั้นจะต้องขยายตัวเฉลี่ย 8-11% ต่อปีภายใน 10 ปีข้างหน้านะครับ จุดนี้เองครับจึงทำให้แต่ละการทำงานตลอดจนเรื่องของการใช้สถาบันการเงินเป็นหัวหอกสำคัญในการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมทางการเงินที่เกิดขึ้นในมาเลเซียและที่สำคัญก็คือทำให้ธนาคารเนี่ยนะครับจะต้องมีการแบ่งกลุ่มแต่ละประเภทนั้นชัดเจนกันออกมาถ้าจะเปรียบเทียบกับบ้านเรานะครับบ้านเราก็จะมีธนาคารรัฐธนาคารเอกชนแต่ถ้าดูจากทางด้านของมาเลเซียแล้วนี่นะครับจะแบ่งประเภทออกมาเป็นประเภทของทางการเงินมากกว่าที่จะเป็นธนาคารรัฐหรือธนาคารของเอกชนซึ่งทั้ง8ประเภทก็จะประกอบไปด้วยเช่นธนาคารพาณิชย์นะครับธนาคาร Merchant Bank หรือว่าในส่วนของทางด้านทำหน้าที่เป็นเฉพาะนายหน้าซื้อขายมีธนาคารเพื่อการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการประกันภัยเป็นต้นครับ และเราเองเนี่ยนะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์กับทางด้านของผู้บริหาร CIMB โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดถึงว่านวัตกรรมทางการเงินอะไรที่จะเชื่อมคนทั้ง 600 ล้านคนในเขตเศรษฐกิจประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไปติดตามรายงานพิเศษกันเลยครับ อาเซียน for you ความหมายก็คืออาเซียนสำหรับคนทุกคนกับประชากร 600 ล้านคนที่กำลังจะกลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเรามักจะได้ยินนะครับว่าบางประเทศก็จะตั้งตัวเองให้เป็นประตูแห่งการเชื่อมต่ออีกหลายๆชาติ แต่ที่นี่มาเลเซียวิธีคิดของเขาคือจะเป็นประตูแห่งการเชื่อมต่อการลงทุนในอาเซียนทั้งหมดที่นี่ประกาศชัดแล้วนะครับว่าถ้าจะทำอย่างนั้นได้ก็จะตั้งธนาคารแห่งคนอิสลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนและอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ นายจอห์นแปงผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเศรษฐกิจอาเซียน CIMB Group มองว่าหลาย
Right? If the elections are peaceful and fair,
ประเทศในอาเซียน
and there is no sort of
ก็มีการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นความพร้อมเรื่องการค้าขายการลงทุนหรือแม้แต่ด้านบริการการท่องเที่ยว แต่สิ่งที่ต้องเร่งพัฒนาคือการหาระบบที่เป็นหนึ่งเดียวระบบที่พูดถึงคือระบบด้านการเงินซึ่งเชื่อมโยงคนทั้งหมด600ล้านคนให้สามารถทำธุรกรรมได้ง่ายซึ่งเปรียบเสมือนกับการเชื่อมประเทศทั้งอาเซียนได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากจะมองยุทธศาสตร์ของมาเลเซียแล้วสถาบันการเงินชั้นนำในมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือธุรกิจด้านการเงินล้วนมองที่ความได้เปรียบคือการมีประชาชนชาวมุสลิมมากเป็นอันดับ2ในอาเซียนเป็นรองก็เพียงอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์สำคัญคือการตั้งศูนย์กลางธนาคารอิสลามของอาเซียนเพื่อหวังที่จะเชื่อมเม็ดเงินลงทุนตลอดจนการทำธุรกรรมของคนชาวมุสลิมในอินโดนีเซียในมาเลเซียและมองการไกลเชื่อมคนมุสลิมจากฝั่งตะวันออกกลางให้สร้างเม็ดเงินเข้ามาในอาเซียนและเอเชียมากยิ่งขึ้น
Preparing for ASEAN integration.
เรากำลังเตรียมความ พร้อมรับมือกิจกรรม
By their own activities, their normal business operations, they're helping to create a single ASEAN.
ทางธุรกิจที่จะขยายตัว มากขึ้นนะครับ โดย การช่วยอำนวยความสะดวกในการทำ
So
ธุรกรรมทางการเงิน
in financial services, particularly in banking,
ให้เป็นตลาดเดียวกัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็แล้วกันนะครับ หากธนาคารเราเนี่ย
one can make a big contribution like that.
สามารถให้บริการถอน เงินจากตู้
So, for example, if you can bank seamlessly and withdraw money from your ATM
ATM ได้ง่ายๆ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ ที่ไหนในอาเซียน นี่แหละครับคือความหมายของการเป็นตลาดเดียวกัน
as easily without
และท่านผู้ชมครับในมือผมเนี่ยเป็นบัตร ATM ซึ่งออกในประเทศไทยสังเกตได้จากที่มีเน้นคำว่าไทยของสถาบันการเงินแห่งนี้ CIMB แต่ว่านวัตกรรมและการแข่งขันของธนาคารซึ่งเขาตั้งตัวเองว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ในการสร้างศูนย์กลางทางการเงินของธนาคารอิสลามที่อยู่ในอาเซียนซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของมาเลเซียนี่คือความน่าทึ่งของบัตรใบนี้ที่ผมอยากจะชี้เห็นก็คือว่า บัตรใบนี้ออกที่เมืองไทยแต่วันนี้ผมใช้งานอยู่ที่ กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ผมถอนมา100ริงกิต นี่คือธนบัตรสกุลริงกิตของมาเลเซีย และถ้าหากว่าบัตรใบนี้สามารถไปใช้ที่อินโดนีเซีย ธนบัตรนี้ก็จะออกมาเป็นรูเปียอินโดนีเซีย และถ้าพูดถึงความเสียเปรียบได้เปรียบเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนก็ปรากฏว่าวินาทีที่ผมกดก็จะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวินาทีนั้นทันที นี่คือนวัตกรรมทางการเงินที่กำลังจะเชื่อมคนอาเซียนทั้งหมด600ล้านคนเพราะเขาตอกย้ำว่าต้องการเป็นศูนย์กลางการลงทุนโดยเป็นศูนย์กลางของธนาคารอิสลามิกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนและของโลกด้วย